ใช้กันที่บ้านหรือในออฟฟิศนะครับ ตามรูปนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยติดอันดับที่ สิบ ในโลกเลย เยอรมันติดแค่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด
ครับสบายดี เอฟ ซี เม็ดสุคู่ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้น สุวันนะพน Channel นะทุกคนเนาะอยู่กับบ่าวอ้นเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเป็นแนวใดสบายดีบ่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวอ้นก็จะมีเรื่องราวดีๆ จะนำมาเสนอแล้วก็มาแชร์แล้วก็บอกต่อนะเจ้าเกี่ยวกับประเทศไทยนะทุกคนเนาะก็คือจะมีอ่าคลิปนี้เนาะจะมีฝรั่งคนหนึ่งเนาะที่ซึ่งเป็นชาวเยอรมันเนาะได้บอก อ่าใส่หัวข้อคลิปว่า ประเทศไทยเจริญกว่าประเทศเยอรมันเนาะจะมีอยู่เหตุผลอยู่อ่าสิบเอ็ด ข้อนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นแบบใดนั่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะบ่าวอ้นก็ยังรู้คือกันว่าไทยประเทศไทยเนาะเจริญกว่าเยอรมันมีข้อใดได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะทุกคน
เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมัน สิบเอ็ด ข้อ หลายคนคงคิดว่าประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่เจริญ เจริญกว่าประเทศไทย ซึ่งเขาอาจจะคิดว่าที่เยอรมันทั้งหมดเจริญกว่าเมืองไทย แต่พูดได้เลยไม่จริงเลยครับ มีหลายๆอย่างที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมันตั้งเยอะ ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่าง สิบเอ็ด ข้อที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมัน
ว้าวทุกคน
หนึ่ง อินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยเร็วกว่าเยอรมันเยอะมากเลยพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่เขาใช้กันที่บ้านหรือในออฟฟิศนะครับ
โอ้โหอินเทอร์เน็ต ของประเทศไทย ไวกว่าประเทศเยอรมันอีกทุกคน
ตามรูปนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยติดอันดับที่สิบ
ว้า
ในโลกเลย
ว
เยอรมันติดแค่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด สอง สแกนจ่ายกับ คิว อาร์ Code ที่เมืองไทยยิ่งที่กรุงเทพได้แทบทุกที่ แม้แต่ร้านค้าข้างทางก็สแกนจ่ายได้ ที่เยอรมันไม่ค่อยมี สาม พวกแอป Messenger อย่างเช่น Grab Line Man และ Lalamove ที่ทุกคนส่งของได้ทันที ที่เมืองไทยมีพร้อมใช้ราคาถูกไม่แพงเลย
ว้าว
แต่ที่เยอรมันไม่มี สี่ Counter Service เหมือนในเซเว่นที่เมืองไทยเป็นเรื่องปกติมีนานมากแล้ว ที่เยอรมันไม่มีหรือไม่ค่อยมีเลย ห้า ร้านค้าสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันที่เมืองไทยมีแทบทุกที่เป็นเรื่องปกติมาก ที่เยอรมันไม่มีหรือมีน้อยมากครับ หก โอนเงินกับมือถือผู้รับได้ทันที ก็ที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดามากเลย แต่ที่เยอรมันไม่เลย ต้องรอหนึ่งวันบางครั้งนานกว่านั้นอีก
โอ้โหรอท่าได้ทุกคน
เจ็ด ขอบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ได้ทันทีที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่เยอรมันไม่เลย ต้องรอเป็นอาทิตย์หรือนานกว่านั้นอีก แปด ขอซิมการ์ดใหม่ได้ทันทีที่เมืองไทยเป็นเรื่องปกติก็เป็นอย่างนั้น ถ้าทำซิมการ์ดหายที่เมืองไทยขอใหม่ได้ทันทีเลย ที่เยอรมันไม่เลย ต้องรอเป็นอาทิตย์หรือนานกว่านั้นอีก เก้า ดูช่องโทรทัศน์ของรัฐบาลฟรีที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่เยอรมันไม่เลย เขาคิดเงินเดือนละประมาณ สิบแปด ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ว้าว
หกร้อยเจ็ดสิบ บาท และที่สำคัญเขาบังคับทุกคนต้องจ่าย ดูช่องรัฐบาลเยอรมันหรือไม่ ดูโทรทัศน์หรือไม่ดู มีโทรทัศน์หรือไม่มี ยังไงก็ได้ก็ต้องจ่าย เลือกไม่ได้ เขาบังคับเลย คนต่างประเทศที่อาจจะยังพูดเยอรมันไม่เก่ง หรือฟังไม่ออกเลย ก็ดูช่องรัฐบาลของเยอรมันไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ได้เขาต้องจ่าย ทั้งที่เขาไม่ได้ดู อันนี้เรียกว่าไม่ทันสมัย ก็มันไม่ดีสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับ ต้องเสียตังค์สำหรับอะไรที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ดูโทรทัศน์ ไม่ได้ดูช่องรัฐบาลได้ยังไงได้ต้องเสียตังค์ให้เขา สิบ คิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงทุกเดือนที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติตั้งแต่นานมากแล้วแต่ที่เยอรมันไม่เลยเขาคิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงแค่ปีละครั้งแต่ยังไงก็ได้ต้องเหมาจ่ายให้เขาทุกเดือนตามที่เขาคำนวณให้เราหรือความจริงตามที่เขากะมากกว่าตามการใช้ไฟฟ้าเราในปีก่อนอย่างนั้นก็ไม่ดีเลยสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับไม่เจริญไม่ทันสมัยควรคิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงทุกเดือนเหมือนที่เขาทำกันที่เมืองไทยอย่างนั้นเรียกว่า consumer friendly ก็ดีสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ดนตรีสดเจริญกว่าที่ประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับมีนักดนตรีเก่งๆแทบทุกที่เลยที่เมืองไทยที่เยอรมันไม่เลยดนตรีสดน้อยมากและส่วนใหญ่นักดนตรีที่เยอรมันเล่นสดไม่ค่อยเก่งเพราะเขาไม่ค่อยมีโอกาสเล่นสดไม่ค่อยมีโอกาสฝึกและถ้าเขามีโอกาสเล่นสดบ่อยครั้งก็ไม่ได้เงินหรือได้เงินน้อยมากเห็นไหมครับมีหลายอย่างที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมันและในความจริงก็มีมากกว่านั้นอีกตั้งเยอะพี่น้องคิดยังไงเรื่องนี้ครับ
ดีสดบ่บ่มี ตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็ได้เบิ่งคลิปของ อ้ายจอร์จใจไทยแล้วแล้วแล้วนะทุกคนเนาะเพิ่นก็เป็นคนเยอรมันน่าจะเป็นคนเยอรมันนะทุกคนเนาะก็เพิ่นได้เว้าเรื่องอ่าเมืองไทยเจริญกว่าเยอรมัน สิบเอ็ด ข้อนะทุกคนเนาะโอ้โหน่าน่าตกใจอีหลีทุกคน อ่าบ่าวอ้นก็คิดมาตลอดว่าอ่าเยอรมันนี่น่าจะเจริญกว่าประเทศไทยเนาะแต่ว่ามาเบิ่งอันคลิปนี้แล้วโอ้ตาสว่างทันทีทุกคน หากก็รู้ว่าอินเทอร์เน็ตอัน เมืองไทยเนาะ ไวกว่าอินเทอร์เน็ตอยู่เยอรมันโอ้โห อันนี้ อันนี้ก็สุดยอดแล้วทุกคนเนาะ แล้วก็ข้อสองเนาะก็เกี่ยวกับการ สแกนจ่ายเนาะว่าจะเป็นชำระค่าสินค้าต่างๆเนาะสามารถสแกนได้เลยทุกคนก็สะดวกสบายจ่ายผ่านมือถือได้เนาะแต่ว่าอยู่เยอรมันนี่ ก็บ่ได้อัน เฮ็ดแบบนั้นนะทุกคนเนาะอันนี้ก็อ้นก็บ่รู้คือกันทุกคน ตามที่อ้ายเพิ่นเว้ามานะทุกคนเนาะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บ่าวอ้นตกใจก็คืออยู่ประเทศเยอรมันเนาะทุกคนต้องอัน จ่ายค่าเบิ่งทีวีนะทุกคน โอ้โห เจ้าสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งก็ตาม เจ้าต้องได้จ่ายเนาะทุกคนเนาะโอ้โห เดือนหนึ่ง แม่นบ่เดือนหนึ่งหกร้อยเจ็ดสิบบาทบ่ทุกคน ถ้าไปคิดเป็นเงินไทยนะทุกคนเนาะอันนี้ก็ แบบบังคับเลยเนาะทุกคนเนาะรัฐบาลของเยอรมันก็บังคับให้คนเยอรมันนั่น เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งทีวีของช่องรัฐบาลเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดบ่มีก็ บ่ได้เบิ่งก็ต้องได้เสียทุกคนเนาะมันเป็นพันธะนะทุกคนเนาะอันนี้ก็น่าน่าน่าตกใจนะทุกคนเนาะหากก็รู้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่ก็เบิ่งฟรีนะทุกคนเนาะ เบิ่งฟรีเนาะทุกคน แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คืออันการเล่นดนตรีสดเนาะเพิ่นว่า ไอ้จอร์จเพิ่นเว้าว่าอยู่ประเทศไทยจะเพิ่นจะอ่านักดนตรีของประเทศไทยจะเล่นเก่งกว่านะทุกคนเนาะมีความสามารถเล่นติดนตรีสดกว่าเนาะทุกคนเนาะก็มีก็เป็นแบบนั้นนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านเบิ่งคอมเมนต์กันทุกคน คอมเมนต์จากช่องเพิ่นอ่าเอาคลิปลงทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันทุกคน อันนี้คอมเมนต์นี้เนาะเพิ่นว่าว่า คุณพูดภาษาไทยได้ชัดมาก ขอบคุณที่คุณชอบประเทศไทยค่ะ โอ้โหชัดอีหลีทุกคน ไอ้จอร์จเพิ่นเว้าได้แบบคล่องแคล่วขนาดทุกคน <laughs> น่าจะมาอยู่ไทยได้โดนแล้วทุกคนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคอมเมนต์ตัวนี้ทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ยินประเทศไทยเจริญกว่าเยอรมันป๊าดน้ำหูน้ำตาไหลทุกคน <laughs> แล้วมาเบิ่งอ่าคอมเมนต์นี้อีกทุกคน ได้ยินแล้วขนหนาวลุกเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้ยินคำว่าไทยเจริญนะทุกคน <laughs> ก็มีหลากอีกหลากหลายคอมเมนต์เนาะของพี่น้องชาวไทยเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปเพิ่นนะทุกคนเนาะก็อันนี้ก็บ่าวอ้นก็ได้ยินแล้วก็โอ้โห ประเทศไทยนี่สุดยอดนะทุกคนเนาะมีการพัฒนาแล้วก็มีความเจริญหลายนะทุกคนเนาะและทุกคนเนี่ยคิดเห็นแบบใดเนาะสามารถคอมเมนต์บอกบ่าวอ้นได้นะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงที่เท่านี้เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นในการเฮ็ดคลิป แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย